จากสถิติในประเทศไทยพบว่าโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเป็นโรคที่พบบ่อยรองจากโรคมะเร็งและโรคหัวใจซึ่งเป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิตแต่หากเข้ารับการรักษาอย่างรวดเร็วก็จะช่วยลดการเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตรวมถึงการเสียชีวิตได้และในปัจจุบันโรคหลอดเลือดสมองไม่ได้เป็นแค่เฉพาะผู้ที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปเท่านั้นแต่กลับพบในผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 50 ปีที่มีความเสี่ยงสูงโดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงผู้ที่สูบบุหรี่และผู้ที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงก็ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองได้ทั้งสิ้น
โรคหลอดเลือดสมองก็เป็นโรคที่ทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับที่เราได้ยินชื่อภาษาไทยกันนะครับก็เกิดจากหลอดเลือดในสมองเนี่ยไม่ตีบแต่ก็อุดตันครับโรคหลอดเลือดสมองนะครับจะมีอาการปัจจุบันทันทีนะครับอาการที่พบบ่อยนะครับก็ได้แก่อาการใบหน้าผิดปกติหน้าเบี้ยวนะครับแขนขาชาหรืออ่อนแรงนะครับอาจจะพูดไม่ชัดพูดฟังไม่รู้เรื่องหรือพูดฟังไม่เข้าใจหรือภาษาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
หากคุณไม่แน่ใจในอาการของตนเองเรามีสัญญาณเตือนที่เรียกว่า FAST ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่อยากให้ทุกคนต้องจดจำ หากพบอาการเหล่านี้ให้รีบไปโรงพยาบาลทันที หรือโทรสายด่วนรถพยาบาลฉุกเฉิน 1669 เพราะหากเซลล์สมองของเราขาดเลือดเพียง1นาที จะส่งผลให้เซลล์สมองตายมากถึง 2 ล้านเซลล์ นั่นหมายถึงอันตรายถึงชีวิต ไปดูสัญญาณเตือน FAST กันค่ะ
เฟส ใบหน้ามีอาการชาหรืออ่อนแรง หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว ใบหน้ายิ้มแต่มุมปากตก
Arm แขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรง ยกแขนไม่ขึ้น แขนขาไม่สามารถยกเท่ากับด้านตรงข้ามได้
Speech พูดไม่ชัด ปากเบี้ยว พูดไม่สะดวกติดขัด ใช้คำผิด พูดสับสน พูดไม่ได้ พูดไม่ออก
ชาม หากพบอาการผิดปกติควรรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด หรือโทรสายด่วนรถพยาบาลฉุกเฉิน 1669 ค่ะ
โรคหลอดเลือดได้ถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆ นั่นคือ หลอดเลือดสมองตีบ หรืออุดตัน ทำให้สมองขาดเลือด กับโรคหลอดเลือดสมองแตก หรือฉีกขาด
โรคหลอดเลือดสมองมีหลายประเภทนะครับเอาแบ่งเป็นใหญ่ๆแล้วกันนะครับถ้าใหญ่ๆเลยจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดไม่ว่าจะตีบหรืออุดตันก็ตามทำให้สมองขาดเลือดนะครับประมาณ 80% ของผู้ป่วยเนี่ยประเทศไทยก็ประมาณ 80% เป็นขาดเลือดครับ กลุ่มที่2ที่เป็นกลุ่มใหญ่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือโรคหลอดเลือดสมองแตกนะครับคือหลอดเลือดปริแล้วก็แตกขึ้นมาอีก 20% ก็เป็นหลอดเลือดสมองแตกไปนะครับที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มย่อยๆเล็กๆน้อยๆครับ การดูแลรักษาในเบื้องต้นนะครับ7วันแรกเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะ 24 ชั่วโมงแรกนะครับในกลุ่มโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดก่อนนะครับไม่ว่าจะอุดตันหรือว่าตีบก็ตามนะครับช่วงแรกเนี่ยแพทย์อาจจะให้ยาสลายลิ่มเลือดนะครับละลายลิ่มเลือดที่อุดตันออกไปหรือการรักษาโดยใช้สายสวนนะครับเพื่อลากลิ่มเลือดออกมาหรือดูดลิ่มเลือดออกมาจากหลอดเลือดในสมองนะขั้นตอนต่อไปก็เข้านอนเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับการให้ยารับประทานการให้น้ำเกลือการควบคุมปัจจัยเสี่ยงแล้วก็โรคร่วมอื่นๆที่ผู้ป่วยเป็นอันนี้เป็นการรักษาในช่วง 24-48 ชั่วโมงแรกซึ่งทุกโรงพยาบาลเนี่ยมีศักยภาพในการรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้นะครับถ้าโรงพยาบาลขาดศักยภาพนั้นเขาก็สามารถส่งต่อได้ตาม network ของการส่งต่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่เขาวางไว้เป็นระบบดีแล้วของทั้งประเทศนะครับ
โรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดจากหลอดเลือดตีบแตกตันจะรักษาได้นั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือข้อจำกัดในเรื่องของเวลาหากผู้ป่วยสามารถถึงโรงพยาบาลได้เร็วพบแพทย์ได้เร็วและรับยาได้เร็วก็สามารถทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสที่จะหายจากโรคและมีโอกาสที่จะไม่เป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้ พฤติกรรมในการกินอาหารในปัจจุบันได้ถูกปรับเปลี่ยนไปผู้คนทำงานหนักมากขึ้นและไม่ค่อยมีเวลาในการพักผ่อนส่งผลให้ต้องเร่งรีบในการรับประทานอาหาร อาหารที่กินมักไม่ค่อยมีประโยชน์และทำงานอยู่ในสภาวะความเครียดส่งผลให้มีการสูบบุหรี่จัดและมีภาวะความเสี่ยงในการเป็นโรคความดันโลหิตสูงซึ่งอาการและพฤติกรรมเหล่านี้มีปัจจัยเสี่ยงในการทำให้เป็นโรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดและโรคหลอดเลือดสมองแตกมากยิ่งขึ้น
ปัจจัยเสี่ยงที่เราพบบ่อยๆนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุสำคัญนะครับคือข้อ1คือความดันนะครับเราต้องคุมความดันให้ดีนะครับ ป้องกันไม่ให้ความดันสูงนะครับมีความจำเป็นต้องทานยาก็ต้องทานยานะครับ ประเด็นที่2คือเบาหวานครับเราก็ต้องคุมเบาหวานให้ดีด้วยเพราะว่าเบาหวานเป็นความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองนะครับกลุ่มคอเลสเตอรอลหรือไขมันตัวไม่ดี LDL นะครับก็ต้องควบคุมไม่ให้สูงเกินไปนะครับ บุหรี่คนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดตีบนะครับ ที่เหลือก็ปัจจัยต่างๆเราอาจจะคุมไม่ได้นะครับได้แก่อายุ หรือว่ากรรมพันธุ์พวกนี้เราคุมไม่ได้นะครับปัจจัยที่เราคุมได้ก็ที่กล่าวไปคือเบาหวานความดันไขมันบุหรี่นะครับ
การป้องกันไม่ให้เป็นโรคหลอดเลือดสมองย่อมสำคัญกว่าการรักษา ดังนั้นการดูแลร่างกายให้เหมาะสม ปรับชีวิตประจำวันที่สำคัญ เช่น ไม่กินอาหารที่มีรสเค็มจัด ทานอาหารที่เพิ่มผักและผลไม้ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ประมาณวันละ 30 นาที และควบคุมปัจจัยเสี่ยง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และไม่ทำให้เราเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้
หากคุณพบว่าใบหน้ากำลังมีอาการชา หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว มุมปากตก
แขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรง พูดไม่ชัด พูดลำบาก พูดไม่ออก
หากพบอาการผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์และไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
หรือโทรสายด่วน 1669 รถพยาบาลฉุกเฉิน เพื่อป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดสมองให้ทันท่วงที
โทรสายด่วน 1669 รถพยาบาลฉุกเฉิน PEA ห่วงใยใส่ใจสุขภาพให้กับทุกท่าน